สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอ่าให้ชมอีกแล้วก็จะเป็นงานหกตะกอห้าดาวนะคะหกตะกอนั้นก็จะมีการยกดอกที่ใหญ่กว่างานห้าตะกอนะคะ ลายก็จะมีความคมชัดมากกว่านะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นงานหกตะกอห้าดาวก็เป็นงานที่ได้มาตรฐานนะคะ เจ้าของงานนั้นก็เป็นคนในจังหวัดสุรินทร์มีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ งานหกตะกอห้าดาวนั้นก็มีความพิเศษที่เชิงจะมีความงดงาม และก็มีความแข็งแรงด้วย บางชิ้นงานนั้นก็จะมีเชิงบนล่างคู่ บางชิ้นงานนั้นก็จะมีเพียงเชิงล่างอย่างเดียว แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ แต่ว่าทุกชิ้นงานได้มาตรฐานขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ใช้ไหมจุนพิเศษ เนื้อจะมีความนิ่มพริ้ว เชิงก็จะมีความงดงามมากๆเลยนะคะสำหรับงานหกตะกอห้าดาวนะคะ ใครสนใจหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นงานที่ได้มาตรฐานจริงๆของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ราคาก็พูดกันได้นะคะ ชิ้นงานวันนี้เป็นงานมาใหม่นะคะ สีสันใหม่แล้วก็เป็นลายใหม่ด้วย ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นงานที่มีขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร ไม่มีหน้านางนะคะ เนื้องานก็สวยนิ่มพริ้ว สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ